ว้า ปรำอยู่นั่นเลยครับ <laughs> ไอ้เลย เพราะว่าที่เอาเหยื่อนู่น บินไปกลับนี่ประมาณหนึ่งนาทีเซตเซตครับผม แล้วก็มา สวัสดีครับผมพี่น้องครับ ไปกับคนตายวันนี้ พาพี่น้องมา ตามต่อกันแล้วครับผม นี่ครับ โอ้ได้เยอะเลยได้เยอะเลย ไปแล้วครับผม คือ สภาพพี่น้องมา ตามต่อครับผม พอดีช่วงนี้กับเขาฤดูกาลหลาต่อด้วยนะครับผม รังก็ไม่ค่อยใหญ่ที่ แต่ว่า ก็ได้เอาไปเลี้ยงก่อนครับผมคือถ้ารังเล็กๆกัน คือเลี้ยงว่าต่ำๆครับผม ถ้าสูงๆเลี้ยงกับ ไม่ไหวครับผม <laughs> บินไม่ไหว แต่ถ้าว่ารังต่ำๆนี่ จะได้ตัดเอามาเลี้ยงครับผม มีอยู่สองแม่ครับผม ถึงก็เดี๋ยวในรอบแรกผมไป เอ่อ ลักดูแหละครับ ไม่เจอครับผม ไม่รู้ว่าผ่อนรังหรือเปล่า ถึงก็เลยลงมา ดูตัวไหมครับผม มีอยู่สองตัวครับ นี่มาเลย นี่แหละ บินวุ่นๆครับผม พอดีผมหนังเคเยอะด้วย เขาไม่กล้าเข้ามาเอาครับผม อ่ะเดี๋ยวดูตัวแป๊บแล้วก็ ขึ้นไปดูหารังอีกที่ครับผม รวบเนี่ยเดือนน้อยครับผม <laughs> น่าจะ พ่นรังนะผมว่าเพราะว่า คือยิงไปก็ไม่มีเห็นตัวเลยครับผม ครับเดี๋ยว ขอหยัดตัวดูตัวแป๊บครับผม ไปเลย เล็งปิดเล็งตกด้วย รอบนึงเลยก็เดี๋ยวเหนื่อยเลยครับผม <laughs> นั่นมาอยู่วนครับผม เช่นเคยครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกับช่อง ไปเรื่อยกับคนใต้ด้วยนะครับผม แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมต่อๆไปนะครับผม คือมีอยู่สองสองตัวครับเดี๋ยวมาเอาเหยื่อครับผม อ่านั่นแม่นั่นมาแล้วล่ะ คือบินไปกลับแป๊บเดียวเลยครับผม ประมาณ หนึ่งนาทีครับผม คือต่อถ้าว่ารังเดียว รังเดียวกันนี่เขาจะไม่ไม่กัดครับผม อ๋อมีแม่ตัวนึงลาว โอ้นั่นแม่ลาวสามตัวครับผม ตัวนึงไปแล้วก็เดียว ถึงตัวนี้มาหลังครับผม ตัวบนนี่มาหลัง คือต่อถ้าว่าเขา กำลังมกมุ่นอยู่กับเหยื่อก็เขาจะไม่ไม่กลัวเราครับผม คือจะไม่จะไม่บินครับ นี่แม่นี่เริ่มจะคาดครับผม เดี๋ยว น่าจะเจอรังครับผม เพราะแม่เมาอยู่ตั้งสามตัวครับ คือแม่อาจจะบิน สวนไปสวนมาครับผมเห็นตัวง่าย โอ้ โอ้ไปแล้วตัวนั้น วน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  โอ้ไปติดเดียวกันเพ่ คือตอนถ้ารังเดียวกันเนี่ยเขาเวลาเอาเหยื่อนี่ก็จะไม่ ไม่แถวบินไหลกัดกันครับผม ตาโหลดจังลูกปีอันนี้ โอ้ลูกปีนี่ป้าโหลดมาลูกพี่ แม่เลยเดี๋ยวเอาปะจ๊ะ อืมคาดเลยโอ้ โอ้อืม บินก็แตงเหยื่อครับผม โอ้โอ้บินไม่รอดครับผม นักเกินนักเกิน <laughs> บรรทุกนี่นะว่า นายจับผมว่าโอ้ไปเร็ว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  ดิ่งไปเร็วครับผม จ้างเดียวกันเป้จ้างนี้ครับผม อ่ะเดี๋ยวคำครับ เดี๋ยวตามไป โอ้ดันนี้รอกครับผม เดี๋ยวโอเคดันนี้วะตัดไปดันนู้น เป็น ทางเดียวกันเลยครับ อ่ะไปครับผม เดี๋ยวหมดมันได้เห็นรังครับผม <laughs> ลักอยู่นั่นครับผม คือผมรอไว้ตรงนู้นครับผม รอเหยื่อ <coughs> ที่ข้างทางครับผม ถึงกับบิน ฟ้าเหยื่อมาโพ้นมาด้านนี้ครับ ถึงผมก็ ไปลักดูตัวแถวๆนี้ครับผม ว่า ปรำอยู่นั่นเลยครับ <laughs> ไอ้เลย เพราะว่าที่เอาเหยื่อนู่น บินไปกลับนี่ประมาณหนึ่งนาทีเศษๆครับผม แล้วก็มา มาลักเท่านี้ครับผมมันเป็น ยางที่ว่า โล่งๆครับผม <coughs> ยืดอยู่นั่นครับตรงนี้ไม่มีเลยไม่เห็นตัวบินผ่านเลยครับผม เพราะว่าต่อเขาไม่บิน ออกไปหากินนั่นต้นบนเขาครับผม คือเขาจะบิน ออกไปในที่ ที่ลุ่มครับผม ที่เป็นเป็นถ่อง ถึง ถึงผมยืนตรงนู้นครับ แล้วก็เห็นแม่เอาไม้ผูกกับบินโพ้นดิ่งวันนี้ ผมก็เลยลงตามมาครับผม เดินมา ตัวลงวันนี้ครับผม อยู่ในกองไม้เผยครับ แม่ <laughs> รำดูตัวจนเกือบ ประมาณหนึ่งชั่วโมงได้ครับผม นี่อยู่ในนี่ครับนะให้บินกลับบินออก นะครับ แต่ว่ารังนี้ ไม่เห็นครับผม เพราะเขา บินเข้าไปแล้วก็มุดไปด้านในนู่น เขาเขตเร่งไม่ได้ครับผม หวับเสียวหวับเสียว โอ้ แต่ฉีกลงมาครับผม อยู่สองรูนี่ครับ รังไม่ใหญ่ครับผม อ่ะ แบบนี้ก็ ตัดไปเลี้ยงได้ครับผม รังประมาณสักเท่า ลูกเปล่าได้ครับผม ลูกเปล่าเล็กๆครับผม แม่ โอ้ นั่นบินออกบินกลายบินออกครับผม น่าจะตัดเอาง่ายครับ ถอยมาครับผม หวัดเสียว ถือว่า ใช้เวลานานสักขีด <laughs> แต่ก็ประสบ ความสำเร็จครับผม คือได้เจอรังครับผม แม่ คือเอา เดี๋ยวผมหล่อบิน มากคือมันเอาอยู่สองตัวครับในในเนื้อหล่อผม บินมาพันเดียวกันเลยครับผม คือรังเดียวกัน อืม ไอ้ยะ คือพอผลรังถึงมันจะ ดูตัวยากครับผมพอเป็นตอช่วงนี้ก็เป็นตอรังเล็กๆด้วย ถึงกับ <coughs> ตัวก็จะน้อยครับผม ด้านนู้นมันไม่ไม่ขึ้นไปหากินเลยครับผมเป็นเป็นเขา คือตัวลงไปกินในที่หากินที่หลุมพี่ เช่นเคยครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกับช่อง ไปเรื่อยกับคนใต้ด้วยนะครับผม แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมต่อๆไปนะครับผม